แต่ล็อกเป้านายกคนใหม่ และครม.ชุดใหม่ ที่เริ่มฉากแรกทางการเมือง แต่การเมืองกระแสยังรอง และจดจ่ออยู่ที่นักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณชินวัตร ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา ให้ลดโทษจำคุก จาก แปด ปี เหลือโทษจำคุก หนึ่ง ปี และยังนอนโรงพยาบาลด้วยอาการป่วยหนักเรื้อรัง ที่โรงพยาบาลตำรวจมาแล้วสองสัปดาห์ ประเด็นที่ถกเถียงกันน้ำลายท่วมจอ มีอยู่สามข้อดังนี้ คือข้อที่หนึ่ง อดีตนายกทักษิณจะต้องกลับไปรับโทษในเรือนจำหรือไม่ หรือจะนอนรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจจนครบหนึ่งปี ข้อที่สอง ดอกเตอร์ทักษิณจะเข้าข่ายได้รับการพักโทษ ฐานเป็นผู้สูงอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี และมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังหรือไม่ ข้อที่สาม หากอดีตนายกทักษิณเข้าข่ายพักโทษ จะต้องติดคุกอีกสี่เดือน หรือจะได้พักโทษ กลับไปกักตัวเองที่บ้านได้ทันที แม่ลูกจันทร์ใช้สามัญสำนึกตอบข้อกังขาสามข้อให้หายคาใจ ข้อที่หนึ่ง อดีตนายกทักษิณจะไม่กลับไปคุมขังในเรือนจำเพื่อรับโทษที่เหลืออีกต่อไป ก้าวขาออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ก็กลับไปนอนที่บ้านสถานเดียว ข้อที่สอง อดีตนายกทักษิณเข้าข่ายพักโทษ ฐานเป็นผู้สูงอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่ใช้กับผู้ต้องขังสูงอายุมาแล้วหลายราย ข้อที่สาม อดีตนายกทักษิณถูกลงโทษจำคุก แปด ปี บัดนี้เหลือโทษจำคุกเพียงหนึ่งปี จึงไม่จำเป็นต้องถูกคุมขังต่อไปอีกสี่เดือน แม่ลูกจันทร์มองว่าวิกฤตขัดแย้งแบ่งขั้วที่ลุกลามยืดเยื้อมากกว่า สิบเจ็ด ปี ควรถึงจุดสิ้นสุด เมื่ออดีตนายกทักษิณยินยอมกลับมารับโทษตามกระบวนการยุติธรรม เพราะอดีตนายกทักษิณได้เจอวิบากกรรมจากเมืองนอกจนสะบักสะบอม ต้องเจอแผนบันไดสามขั้นเพื่อกำจัดทักษิณแบบขุดรากถอนโคน เริ่มจากยุบพรรคไทยรักไทย ยุบพรรคพลังประชาชน และยุบพรรคไทยรักษาชาติ กรรมการบริหารพรรคต้องโดนแช่แข็งยกเข่งสามขบวน โดนยึดทรัพย์กว่า สี่จุดหก หมื่นล้านบาท จากการขายหุ้นชินคอร์ป ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวทุกบาททุกสตางค์ โดนไล่บี้ดำเนินคดีกว่า ยี่สิบ คดี ถ้าไม่ลี้ไปไปใช้ชีวิตต่างแดน ก็ต้องติดคุกหัวโต แต่แผนบันไดสามขั้นก็ไม่สามารถกำจัดทักษิณให้สิ้นซากอย่างที่หวังกัน เลือกตั้งทุกครั้ง ประชาชนก็ยังเลือกพรรคทักษิณเป็นรัฐบาล จึงถึงเวลาสลายความขัดแย้ง เปิดประตูให้อดีตนายกทักษิณชินวัตรกลับมาติดคุกพอเป็นพิธี เพื่อจะใช้ทักษิณไปเบรกความร้อนแรงของพรรคก้าวไกล ที่กำลังโตวันโตคืน งานนี้ต้องพึ่งบริการทักษิณซะแล้ว ถามว่าทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะต้านพรรคก้าวไกลไหวหรือไม่ ตอบตามความจริง คือยาก